GarminForerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมานะครับก็คือ อาที่ฝาหลังนะครับ ตรงจุดยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ แตกออกไปนะครับ ก็มีกระจกเซ็นเซอร์ร้าวนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ แต่การทำงานก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้จุดชาร์จก็มีการทรุด ชำรุดลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะทำการย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของ ตัวนาฬิกานี้นะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ก็จะได้กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ทางร้านร็อคลีไบค์ให้โรงงานคัดเกรดมานะครับ ก็เอาให้เหมือนใหม่ที่สุดและดีที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ใช้งานต่อกันไปได้อีกสัก ระยะหนึ่งยาวๆนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ หากใส่รัดแน่นเกินไปก็จะ แตกได้อีกนะครับ สาเหตุเพราะว่าใส่นาฬิการัดแน่นเกินไป เพราะกลัวว่าเซ็นเซอร์ heart rate จะวัดค่าไม่ได้นะครับ ก็ ตรงนี้เป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ต้อง แล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะทำการย้ายมานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ